บวชเป็นพระเป็นเณรแล้วก็จะต้อง ศึกษา คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในให้แตกฉานทีเดียว ก่อนที่จะไปเรียนรู้ความรู้อื่นซึ่งมันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร ที่จะเรียนเป็นความรู้รอบตัว แต่นี่เราเอาวิชาหลักเป็นวิชารอง เราวิชารองมาเป็นวิชาหลัก คือไปสนับสนุน หรือไปสร้างค่านิยมให้ พระเณรบวชมาแล้วต้องเรียน เรียนแบบชาวโลกเขาเรียนนะ ซึ่งครูไม่ใหญ่ก็ไม่ค่อยจะเห็นด้วยเท่าไหร่หรอก คือมีความคงจะมีความคิดว่าเกรงว่าจะไม่มีศาสนทายาท ที่จะสืบทอด อายุพระศาสนาเนี่ยก็เลยสร้างแรงจูงใจ แทนที่จะเอา สิ่งดีๆในคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาปลุกระดมแต่ก็เอาวิธีของทางโลกให้เรียนแบบทางโลก เพื่อจะได้จูงใจว่ามีเด็กๆเข้ามาศึกษามาเล่าเรียน ก็เรียนวิชาทางโลกไป แล้วก็เรียนวิชาทางธรรมนิดหน่อยที่พอเรียนวิชาทางโลกวิชาสามัญ มันก็ทุ่มเทใจไปทางนั้น ต้องใช้วันเวลาทรัพยากรทุกอย่าง เพื่อที่ จะเรียนวิชาทางโลกใจมันก็จะต้อง ถูก ถูก นำให้ไปคิดเกี่ยวกับเรื่องทางโลกโลก เพราะมันจะต้องไปสอบให้ได้นะมันก็วนเวียนกันอยู่นี้วันๆเราลองนึกดูนะ ว่าพระเณรอยู่ในยูนิฟอร์มของผ้ากาสาวพัสตร์ ธงชัยของพระอรหันต์เนี่ยผ้าชุดสุดท้ายเนี่ย แต่ว่าต้องไปเรียนวิชาที่ชาวโลกเขา เรียนเนี่ย มันเสียเวลาไปเยอะทีเดียว แล้วก็ไม่ได้อะไรเกิดขึ้นคือใจก็ยังฟุ้งซ่านอย่างเดิม ยังไม่สงัดจากกาม จากอกุศลธรรม ยังละวิตกวิจารแล้วเข้ามันยังไม่ได้เลย ไม่ต้องไปพูดถึงว่าเข้าถึงปิติสุขหรือเอกัคคตาเนี่ย ใจยังฟุ้งซ่านอยู่เลย อย่างนี้มันก็ไม่เกิดประโยชน์ไม่ถูกวัตถุประสงค์ นักบวช ในวัตถุประสงค์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บวชเพื่อทำพระนิพพานให้แจ้ง เพื่อที่จะสลัดตนให้พ้นจากกองทุกข์ ไปนิพพานนั่นคือวัตถุประสงค์หลัก รองลงมาคือแสวงบุญสร้างบารมี ให้เป็นอุปนิสัยปัจจัยไปในภพเบื้องหน้า เพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรจะเรียนรู้คือคำสอน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่วิชาทางโลกจะเรียนเพื่อความรู้รอบตัวก็ เรียนไปเถอะแต่ให้เรียนหลังจากเราแตกฉาน ใน แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์แล้วนะ จนกระทั่งมาเรียนคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แปดหมื่นสี่พัน ธรรมขันธ์เห็นว่าไม่มีอะไรแล้วเนี่ย ก็ค่อยไปศึกษาความรู้เพิ่มเติมทางโลกจะไปเรียนอะไร ก็ไปเรียนเถอะเรียนชีววิทยา ที่จริงพระเจ้าก็มีวิชาชีววิทยานะ สอนดูเกี่ยวกับเรื่องชีวิตสัตว์อะไรต่างๆก็มีนะ แต่เรียนภายภายใน เรียนประวัติศาสตร์ก็มีนะ
โอ้
จะประวัติศาสตร์โลกหรือประวัติศาสตร์ชีวิตมนุษย์
โอ้
เอาประวัติศาสตร์ของตัวเองก็มีนะ
ครับโอ้
วิธีเรียนของท่านก็ง่ายๆไม่ต้องท่องอะไรเลย แค่ทำเฉยๆทำหยุดทำนิ่งเฉยๆจะเรียนวิชาประวัติศาสตร์
ครับ
ชาติไหนล่ะ หรือโลกยุคไหน กลับไหนล่ะ
โอ้
จะย้อนไปกี่กลับล่ะ
โอ้ โอ้
ทางโลกมีแต่เรียนกับข้าว
ครับ
แต่ทางนั้นนั่น กับนี่คือการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเสื่อมไปของโลกในแต่ละยุค มันย้อนยุคได้นะมันน่าศึกษานะ วิชาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบางยุคพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นในยุคไฮเทคเงี้ย ในยุคที่มนุษย์มีความเจริญรุ่งเรืองทางเทคโนโลยี แล้วก็มีการบังเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเห็นไหมจ๊ะ อย่างนี้ แล้วก็ย้อนไปดู ดูว่าไฮเทคยุคนั้นกับไฮเทคยุคนี้มันต่างกันอย่างไร นี่น่าศึกษาทีเดียว นี่ มันมีอยู่นะ วิธีการที่จะไปถึงตรงนั้นแหละ ศึกษาได้ บางยุคก็เกิดในสมัยยุคโลเทค หรือยุคอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย มันมีแต่ละยุคไม่เหมือนกัน ไฮเทคแต่ก่อนนี่ไม่มีมลภาวะนะ ไม่มีอะไรนี่นี่เราคุยกันสนุกนะ นี่เพราะนี่รายการฝันในฝันอ่าโรงเรียนฝันในฝัน เพราะฉะนั้นถ้าเมาส์แตกมันก็อย่าถือสากันนะ
กรา
ถ้าถือสาจะได้ไม่ต้องฟังแล้วว่าเรื่องอื่นกันต่อไป
ไม่ถือฟังต่อครับ
อ่า ไม่มีมลภาวะนะ เพราะฉะนั้นมนุษย์อายุยุคนั้นอายุยืนนะ ไม่มีมลภาวะหรอก แล้วก็ยวดยานพาหนะนี่ อื
มี
อืมถ้าไปทางอากาศมันไปได้ทุกที่ทุกทางเลยเนอะถ้าไปบนบกนี่รูปทรงมันเพรียวนะ
เออ
นี่ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ทีเดียวนะ
เออ
ไม่มีน้ำมงน้ำมันอะไรพวกนี้หรอก มลมลภาวะไม่เกิด ในน้ำก็อีกแบบนึงนั้นโอ้เยอะแยะ เราจะเรียนประวัติศาสตร์อะไรก็ได้ มีวิชาอะไรล่ะ เศรษฐศาสตร์เลยเราก็ไปดูซิว่าสมัยก่อนเขา ทำมาค้าขายอย่างไร ก็สาวไปดูนะ สาวเลยจะแบบแบบสาวเชือกมาเลย แล้วก็นิ่งๆไว้อย่างนั้นแหละ ก็ไปดูเขาทำกันยังไง เพราะฉะนั้นคนเคยจนเคยรวยกันมานับครั้งไม่ถ้วนแล้ว เคยเกิดเป็นต้นเป็นนี่ก็มานับครั้งไม่ถ้วนไม่มีอะไรใหม่ๆแต่อาจจะแตกต่างกันบ้างบางประการอย่างมากมายก็มีอยู่ เพราะฉะนั้นมีสิ่งดีๆในพระพุทธศาสนานะ มนุษย์นี่เป็นอัศจรรย์นะเป็นคนอัศจรรย์ทีเดียว แต่ว่าไม่ได้เอาความอัศจรรย์ในตัวมาใช้กัน ถ้าไปใช้เนี่ยไม่ธรรมดานะมนุษย์นี่ แต่เอาไปใช้ไปเชื่อพญามารเนี่ยเห็นไหม มารมาลองฤทธิ์หน่อยวันวาเลนไทน์ วันแห่งความรักกลายเป็นวันแห่งความใคร่ วันแห่งความใคร่วาเลนไทน์เนี่ย เสีย เสียวันก็หมดเขาอุตส่าห์มาทำสิ่งดีๆทีนี้ดูสิให้เด็กไปใช้ ไปผลิตเซ็กสเปรย์ คือสเปรย์ทีเดียวแล้วเกิดความรู้สึกกำหนัดยินดีในกาม มาจากออสเตรเลียเนี่ย เขามีแล้วมันมาจากออสเตรเลียเนี่ยเซ็กสเปรย์ฉีดฟึดๆกำลังเตรียมจะขายกันแล้วเนี่ยท่านี้ถ้าระบาดไปทั่วโลกอะไรจะเกิดขึ้น ถ้าเข้าไปในโรงเรียนโรงเรียนพัง แต่ก่อนในโรงเรียนเนี่ยความรู้คู่คุณธรรมเนี่ยทีนี้ความรู้คู่ถุงยางนะก็แจกกันแล้วนะ นี่มันเป็นอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องฟื้นฟูกลับกันมาใหม่แล้วแหละนี่เดี๋ยวถึงไหนมันมาลงตรงนี้ได้ไงเนี่ย
ความรู้ในพระพุทธศาสนามีเยอะ
จ้ะ
มีทุกศาสตร์
มีทุกศาสตร์เลย มันเป็นรากเหง้าของความรู้เลย อันนี้เราเรียนกันปัจจุบันแค่กิ่งและแขนงของความรู้นิดๆหน่อยๆกันแล้วนะ เรียนไปแล้วก็ไม่ได้พ้นทุกข์อะไรหรอกมันก็ยังวนไปยิ่งเรียนยิ่งมืด ยิ่งยิ่งเรียนยิ่งเครียดกันไปเรื่อยๆ แต่ของพระเจ้ายิ่งเรียนยิ่งสว่างโอ้ยสุขใส ไปเรื่อยเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยพระเณรก็จะต้องศึกษาเฉพาะความรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโอลี่เท่านั้น และเชื่อไหมพระพุทธเจ้าสอนให้เหาะได้นะ ให้เคลื่อนย้ายตัวเองเข้าไปในอากาศ แล้วก็เคลื่อนย้ายตัวเองไปโดยไม่ต้องอาศัย ยวดยานพาหนะนะ แล้วท่านสอนโดยไม่ต้องใช้ไอ้กล้องส่องดูดาวเลยนะ ให้มีตาทิพย์ท่านสอนนะ ก็ยังไม่เห็นมีสถาบันในสอนนั่นน่ะ สอนให้ทรงอภิญญาเนี่ยไปเปิดดูเถอะมี มีตาทิพย์มีหูทิพย์แล้วลึกชาติได้อย่างเงี้ย รู้วาระจิตคนไม่ต้องดักคอเอาดักใจ
โอ้
อืมมนุษย์ปัจจุบันนี่ก็ใช้ดักคอนะ แต่นี่ดักใจเลยเนี่ย พอใจจะคิดอะไรก็ไปดักเอาไว้เหมือนแมงมุมดักนั้น พอผ่านมาอ๋องี้ไง วิชาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ธรรมดานะแต่พระเณรไม่ให้ความสำคัญ เนี่ยเพิ่งมีพระเณรเนี่ยเพิ่งสอบผ่านมาไม่กี่วันนี่ให้ความสำคัญ
สา
นี่แหละจ๊ะ ความรู้พระบาลีนี่เฉพาะผู้มีบุญเท่านั้นฟังเลย
กรา
ไวยากรณ์ต้องจริง อีต้องเก่งคำตัวแทบต้องชัวเรื่องคาดไม่ให้ขาดวิพัฒน์ต้องตระหนักปัจจัยแทบใส่ใจก่อนลังเรียนนี่คือนักเรียนบาลี เริ่มต้นด้วยอักขระ จำให้ได้นะนามาศัพท์จำนวนนับคือสังขยานาติดตามคือสัมพนามรวมก็ซ้ำคืออายศัพท์อย่าลืมนับอาขยาอย่าให้พลาดกิริยากิจไปเอาข้อคิดในธรรมบทแล้วก็จดเอาไว้ต้องจำเพื่อจะนำไปสอนตัวเองซึ่งเมื่อเก่งจะได้ไปสอบ ยับเขพันติปทันเต พานิอัมภูอังสุเลเลเหติ ยับ เขพันติปทันเต พานิอัมภูอังสุเลเลเหติ ยับ เขพันติปทันเต พานิอัมภูอังสุเลเลเหติ
บุญเก่าหนุนนำให้ฉันเป็นนักศึกษา เล่าเรียนวิชา ภาษาบาลี ดุจดังแก้วมณี ที่บันทึก คำสอนพระศาสดา ทุกตัวอักษรคือตัวแทนพระสัมมา ฉันจะศึกษาด้วยความเคารพบูชา ดังนั่งต่อหน้าพระพุทธองค์ กว่าจะมาเป็นคำสอนอันล้ำค่า ที่ไม่มีความรู้ใด ยิ่งกว่า พระศาสดาต้องสร้างบารมี มาแสนนานฉันจะตั้งปณิธาน เราเรียนศึกษาเหมือนพระราหุลท่านกำเม็ดทราย จะไม่หวังแค่เพียงสอบได้ แต่กระหายเรียนรู้พระธรรม ฉันมีปิติและภาคภูมิใจ ที่ได้เป็นนักศึกษาภาษาบาลี ฉันจะเป็นศิษย์ที่ดี เรียนพระบาลี จากพระอาจารย์ ฉันจะตั้งปณิธานเราเรียนศึกษาเหมือนพระราหุลท่านกำเม็ดทราย จะไม่หวังแค่เพียงสอบได้ แต่กระหายเรียนรู้พระธรรม ฉันจะตั้งปณิธาน เราเรียนศึกษาเหมือนพระราหุลท่านกำเม็ดทราย จะไม่หวังแค่เพียงสอบได้ แต่กระหายเรียนรู้พระธรรม จะไม่หวังแค่เพียงสอบได้ แต่กระหายเรียนรู้พระธรรม เพื่อจะน้อมนำพระธรรมสั่งสอนตัวเอง